เมื่อปู่ปาริจิตสำเร็จก็หมายความว่านั่นคือบารมีลุงพล และ บารมี องค์ปู่ก็จะเต็มรอบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับกับอาจารย์พิรชัดนะครับในรายการอพิรชัช BP Channel นะครับผมแล้วก็อพิรชัด Family นะครับ ก่อนอื่นก็ขอนะครับขอบพระคุณนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับที่คอยติดตามคอยสนับสนุนนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe นะครับ ถ้าท่านพอใจในสิ่งที่ท่านดูอยู่นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดในวิดีโอถัดไปนะครับผมนะฮะ EP นี้นะครับขอใช้คำว่า ลำบากหน่อยนะมาร นะครับในความหมายนี้นะครับเราพูดเรื่องมาร มารผจญลุงพลป้าแตน นะครับมารคืออะไรโดยมากเราเข้าใจว่ามารเนี่ยก็คือสภาวะ สิ่งที่หรือบุคคลที่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีการขัดขวางคนทำดี เช่น ก่อนจะบวชนะครับเขาเรียกว่า มารผจญทำให้บวชไม่ได้ คนจะไปทำบุญนั่นทำบุญนี่ก็ทำให้รู้สึกว่ามันติดขัดขัดขวาง ทำให้ไปทำไม่ได้ หรือตัวบุคคลต่างๆที่นะครับ คอยขัดแข้งขัดขาไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งที่จะทำความดี ต่อสังคมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรียกว่าทำให้ทำไม่ราบรื่น เขาเรียกว่ามารผจญหรือ คำว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด หมายความว่า นะครับ บางคนจะทำอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหต้องมีอุปสรรคขวากน้ำ เหมือนเป็นการทดสอบทดลองบารมีคนนั้นว่าเขาจะสามารถ ทำหรือพาให้บุคคลทำในสิ่งที่ยากๆได้สำเร็จหรือไม่ ถ้าเขาทำสำเร็จ ก็เรียกว่า นั่นคือบารมี นะดังนั้น กรณีลุงพลป้าแตนครับ ท่านลองนึกถึงตั้งแต่แรกๆตั้งแต่คดีแล้วก็ตามกันมาหลายคดีนะครับและในที่สุดมันก็เกี่ยวเนื่องกับคำว่าคดีมันไม่เกี่ยวกับว่ามารนะครับแต่เผอิญว่ากรณีที่ลุงพลพยายาม ที่จะทำความดีให้เกิดขึ้น ในหมู่บ้านในชุมชน นะปฏิเสธไม่ได้ว่าการพยายามจะทำแลนด์มาร์คของลุงพลด้วยความคิดอันบริสุทธิ์ของชาวบ้านเนี่ยนะฮะ ทำได้ขนาดนั้น จะร่วมแรงร่วมใจใครก็แล้วแต่นะครับที่ร่วมศรัทธาทำได้ขนาดใหญ่นะจะเสร็จแล้วนะครับแต่ก็เป็นปัญหา นะครับทำให้เรื่องต่างๆชะงักลงนะครับ เอาเป็นว่าในที่สุดแล้วนะครับ การที่ลุงพลจะสร้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ว่ารูปปั้นภายใต้ศรัทธาของคนที่ศรัทธาพญานาค มันเกิดวิกฤตของลุงพลที่ต้องวัดกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ลุงพลจะ เคลื่อนไหวหรือจะแก้ปัญหาหรือจะทำอย่างไร ที่เกิดปัญหาอยู่นะครับ ในที่สุดนะครับลุงพลก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยดีและ ศาลอนุญาตให้ ผู้กระทำผิดหรือจำเลยเนี่ยนะครับ หรือถอนสิ่งที่ปลูกสร้างคือปู่ปริจิตรขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ที่กกอกออกมาได้ ตอนนั้น คนที่ขัดขวางลุงพลไม่ให้ประสบผลสำเร็จนะ เขาก็คงคิดว่าลุงพลตายแน่ไปไม่เป็นสุดปัญหาแล้วที่ชาวบ้านคนคนหนึ่งจะทำได้ แต่ในที่สุดแล้วลุงพลก็ทำได้หรือถอนได้สำเร็จ และในที่สุดใครจะคิดว่าลุงพลจะมีที่ ในระยะเวลาไม่นานนัก ในสิ่งที่เขาปรารถนาที่จะทำให้เป็นที่ที่จะนำสิ่งที่ปลูกสร้างหรือถอนนั้นออกไป และไปอยู่ที่อื่น การกระทำในสิ่งที่ใหญ่ๆในครั้งนี้ ไม่มีใครคิดว่าลุงพลจะคิดได้ไม่ว่าจะทำยังไงก็แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะสิ่งมันใหญ่มาก การกระทำปรากฏว่าทุกคนอึ้งในการหารถนะครับในการขนส่งหรือโลจิสติกครั้งนี้เรียกว่าใช้รถขนาดใหญ่ถึง5คันนะครับและก็ ทำให้สิ่งที่เราไม่เคยเห็นได้เกิดขึ้นมีการโยกย้ายจริงๆและทำได้อย่างสมบูรณ์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ การไปเริ่มต้นใหม่ที่จำปาดงนะครับ ที่ดินที่เป็นครุฑแดงนส4จ ขนาด8ไร่79ตารางวานะครับ และตอนนี้ทุกอย่างมันลงตัวหมดนะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้ ถ้าลุงพล ดำเนินการต่อไปได้ โดยราบรื่นจนองค์ปู่ปาริจิตขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่า ซ่อมแซม หรือจะ บูรณะขึ้นมาจนสมบูรณ์แบบอีกครั้ง เมื่อสมบูรณ์แบบอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้นะครับ ลุงพลและก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทั้งหมด ก็ค่อยๆสร้างฝันไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้เรียกว่ามีพลังมหาศาลด้านเงิน ด้วยการ ขายสินค้าของลุงพลเองลุงพลสร้าง ด้วยเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงในการทำธุรกิจและก็ผู้ที่สนับสนุนก็คือผู้ซื้อสินค้า ด้วยความสมัครใจและตั้งใจที่จะ ทำให้ลุงพลเนี่ย สมปรารถนา เมื่อทุกคนได้ช่วยในการซื้อสินค้านั่นก็หมายความว่าลุงพลสามารถนำไปทำตามที่เขาปรารถนาได้ และถ้ารูปปั้นนี้สำเร็จเสร็จสิ้น ตามที่เขาปรารถนาครับ นั่นก็คือเป็นช่วงที่ มารผจญที่ตามลาวีตามขัดขวาง อาจจะเป็นปัญหา ถ้าลุงพลทำสำเร็จครับมันก็บ่งบอกว่า ความพยายามฝ่าฟันอุปสรรคของเขาเนี่ย จนสำเร็จเนี่ยเขาเรียกว่าบารมี ถ้าทำสำเร็จเรียกว่าบารมีเต็มรอบของลุงพลจะเกิดขึ้น และสิ่งที่ศรัทธาจะสำเร็จเสร็จสิ้นก็เรียกว่าบารมีปู่ปาริจิตก็จะสำเร็จในที่สุด นะครับดังนั้นทุกวันนี้ถ้าลุงพลกับปู่ปาริจิตก็แทบจะเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน ดังนั้นมารผจญต่างๆที่ขัดขวางทุกอย่างตลอดมา ก็คงจะหมดพลังไป นะครับเรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดจะทำให้เห็นว่าลุงพลพยายามทุกอย่างเพื่อจะทำในสิ่งที่เขาคิดเนี่ย สำเร็จเป็นรูปธรรมให้ได้นะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่า บารมีนะครับ ตอนนี้เรียกว่าค่อยๆขยับขยายติดขัดประการใดลุงพลก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาค่อยๆเดินไปอย่างสม่ำเสมอ ส่วนมารต่างๆก็พยายามขัดขวางอยู่นะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นที่ มั่นคงสุดท้ายแล้ว ของลุงพลและปู่ปาริจิต ดังนั้นนะครับ กำลังใจของลุงพลมีมาก มารก็เริ่มจะค่อยๆลดแรงลงเรื่อยๆเมื่อปู่ปาริจิตสำเร็จก็หมายความว่านั่นคือบารมีลุงพล และ บารมี องค์ปู่ก็จะเต็มรอบนะครับ จากนั้น ก็ไม่มีใครทำอะไรลุงพลและปู่ปาริจิตได้อีกต่อไปนะครับผมนะฮะขอบคุณนะครับในการติดตามเรื่องนี้นะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ